สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ ก็เจอผมอีกเหมือนเดิมนะครับ กับเอกสายหมุนนะครับ <coughs> สำหรับในวันนี้ก็จะเป็นวัน อังคารนะครับ แล้วก็มาอัปเดต กับคำถามที่เพื่อนๆถามมาใน YouTube นะครับ ทาง ด้านล่างคอมเมนต์ของทางคลิปนะครับ ตอนเนี้ย งานที่ผมเหลือค้างเนี่ยก็จะมี Forza นะครับ Forza เนี่ย วันนี้อัปเดตล่าสุดก็คือก็ลูกค้าโอนมาครบแล้วนะครับ ก็ตัดสินใจรอกล่อง H1 เพราะว่าตอนนี้กล่อง H1 เนี่ยมันขาดตลาดนะครับ ไม่มีก็เลยคุยกับลูกค้าว่ารอไหมก็ถ้ารอก็คือรอนะครับ เพราะว่าตอนนี้กล่องขาดตลาด แต่ว่าในส่วนของ Schweser นะครับ ก็ตัดสินใจเป็นกล่อง K-bar ไปนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้ติดตั้ง กล่อง K-bar ไปแล้ว แล้วก็ไปลอง hop บินหน้าบ้านแล้วก็ถือว่าบินได้ ใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะปรับแต่งรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ stick เนี่ย stick ของเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันจะเป็นแบบเด้งมาตรงกลางนะครับ ตรงคันเร่งนะครับ แต่ทีนี้ ผมไปเปิดฝาหลังดูแล้วก็จะปรับให้มันเป็นแบบดันขึ้นดันลงนะครับ แต่ทีนี้ผมไม่มีอะไรในส่วนของตัวที่เป็นตัวรูที่ขันน็อตเข้าไปแล้วไปยึดนะฮะไม่มีก็เลยต้องปล่อยไปเป็นแบบนี้ แต่เล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับ ปรับความรู้สึกเอา ก็เล่นได้ น่าจะได้ส่งงานวันพรุ่งนี้นะครับ กับ Schweser 300C นะครับสำหรับลำนี้ก็ เอามาอัปเดตก็คือเปลี่ยน speed แล้วก็ใส่กล่อง K-bar จริงๆแล้วลูกค้าจะให้ใส่เป็นกล่อง H1 นะครับ แต่กล่อง H1 ไม่มี ก็เลยต้องจำใจนะครับ เปลี่ยนเป็นกล่อง K-bar บินเป็นแบบใช้ฝีมือนิดนึงนะครับ แล้วพอเวลาถ้า พร้อมแล้ว ก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นกล่อง H1 อีกทีก็ได้ครับ แล้วก็อีกลำหนึ่งก็เป็น 300C ก็วิทยุมาพรุ่งนี้นะครับ วิทยุ Radio Link มาพรุ่งนี้ แล้วก็พร้อมกับแบต อีก 1 ก้อน แล้วก็แบบวิทยุอีก 1 ก้อน แล้วก็ในส่วนของ ทารอตอีก 2 ลำนะครับ ก็รอชุดไฟนะครับ กับวิทยุ T6J แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว วิทยุ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็จะเปลี่ยนวิทยุนะครับ เปลี่ยนให้เป็น FlySky i6X อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมมาตอบคำถามกับเพื่อนๆนะครับ ที่ถามผมมาเกี่ยวกับในเรื่องของ เฮลิคอปเตอร์เนี่ย มันมีส่วนประกอบของอะไรบ้างนะครับ จริงๆ หลายคนเข้าใจว่า gyro เนี่ย หรือกล่อง K-bar กล่องตัวเนี้ยเรียกว่ากล่อง gyro นะครับ ตัวเนี้ยเรียกว่ากล่อง gyro กล่อง gyro เนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการควบคุมเฮลิคอปเตอร์นะครับ เวลาที่เฮลิคอปเตอร์บิน นะครับ มัน จะช่วยกันให้ถูกทางนะครับ แล้วก็ในส่วนของหางด้วยจะช่วยกัน มันก็เลยจะต้องใช้ กล่องตัวเนี้ยเป็นกล่องควบคุม แต่ว่า มันไม่สามารถที่จะควบคุมให้ฮอมันนิ่งอยู่กับที่ได้นะครับ ถ้าให้มันนิ่งอยู่กับที่ได้ มันต้องเป็นกล่อง GPS นะครับ แต่ว่ากล่องตัวนี้มันเป็นกล่องที่ สามารถการให้ฮอเนี่ย ทรงตัวอยู่ได้ แต่ว่าเราก็ต้องใช้ฝีมือในการบินด้วยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ถัดมาเดี๋ยวผมมาให้ดูตรงนี้ดีกว่า ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น receive เนี่ยมันจะมีหนวดกุ้งออกมา 2 เส้นนะครับ receive บางตัวก็มีหนวดกุ้งมาออกมาแค่ตัวเดียว นะครับ แต่ของ Radio Link เนี่ยตัวเนี้ย มันจะออกมา 2 ตัวนะครับ ออกมา 2 เส้น ตัวนี้จะทำหน้าที่รับสัญญาณจากวิทยุนะครับ ตัวนี้ รับสัญญาณจากวิทยุเพื่อที่จะส่งสัญญาณเนี่ยไปยังกล่อง gyro กล่องตัวนี้ก็คือว่ากล่อง gyro กล่อง gyro ตัวเนี้ย มันจะทำหน้าที่ควบคุม servo ทั้ง 4 ตัวนะครับ ก็มันก็จะมีช่องให้เราเสียบเป็น channel ที่ 1 channel ที่ 2 channel ที่ 3 channel ที่ 4 แล้วก็ RD ก็คือ rudder นะครับ แล้วก็จะมี RXA RXB RXC นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 3 ตัว แต่ว่าในกล่อง K-bar เนี่ยมันสามารถที่จะตั้งให้เป็น S bus ได้หรือไม่เป็น S bus ก็ได้นะครับ ถ้าตั้งเป็น S bus เนี่ยมันก็จะต่อแค่ 2 เส้นนะครับ speed เนี่ย เอามาจาก สายมาจาก speed นะครับ แล้วก็ต่อเข้าที่กล่อง ในช่อง RXB นะครับ RXB ส่วน Receive เนี่ยก็จะเข้าที่ช่อง RXC แล้วก็ส่วนทางด้านช่อง RXA เนี่ยก็จะไม่มีอะไร สามารถที่จะเอาไฟไปเลี้ยง พวกระบบไฟต่างๆ ในตัวฮอได้ทำให้เกิดมีแสงสว่างกระพริบกระพริบระยิบระยับอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคน เพื่อนๆเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันต้องมี gyro ทำไมมันต้องมี receive นะครับทำไมไม่เป็นอันเดียวกัน นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย gyro เนี่ยมันควรจะแยกกับ receive นะครับ เพราะว่ามันเป็นคนละบริษัทกันคนละโรงงาน เพราะฉะนั้นมันจะมารวมกันไม่ได้นะครับ ตัวนี้มันจะมาพร้อมกับวิทยุนะครับ วิทยุที่เราซื้อมาเล่นเนี่ย มันจะมี receive ที่เป็น receive ของมัน เราจะต้องเอา receive ของมันมาใช้กับ ฮอลำนี้นะครับ โดยใช้กล่อง gyro ด้วย ถ้าไม่มีกล่อง gyro ถ้าเราต่อเข้า receive เลย มันก็ต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่า receive มันเป็นแบบระบบ S-bus แต่เป็นฮอรุ่นเก่าเนี่ยที่เป็นฮอในสมัยก่อนเนี่ย ก็คือสามารถที่จะเอา servo ทั้ง 4 ตัวเนี่ยมาต่อเข้ากับ receive ได้เลย โดยที่ไม่ได้เป็นระบบ S-bus นะครับ แต่ว่าฮอรุ่นนั้นก็จะไม่ค่อยเล่นกันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้มันยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับ มันจะต้องเป็นระบบแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้กล่องตัวอื่นเป็นกล่อง Beast X เราก็อาจการต่อเนี่ยมันก็จะต่อไม่เหมือนกล่อง K-bar แล้ว มันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับว่า Receive กับกล่อง gyro เนี่ยมันไม่ได้เป็นอันเดียวกันนะครับ หลายคนงงว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอันเดียวกันเหรอ ไม่ใช่นะครับ มันเป็นคนละโรงงานว่างั้นเถอะ Receive มันจะมาพร้อมกับวิทยุนะครับ ที่เราซื้อมา พอเวลาเราซื้อวิทยุมาเนี่ย มันจะมี Receive มาให้ด้วยนะครับ เป็นติดตัวของมันเลยนะครับ ดูอย่างตัวนี้นะครับ วิทยุ Radio Link ตัวนี้ จะเป็นจับคู่กับ JR Forza 450 ลำนี้นะครับ JR Forza 450 ลำนี้ก็คือก็จะรอกล่อง H1 นะครับ แต่ว่าลูกค้าโอนมาครบหมดทุกบาททุกสตางค์แล้วรวมทั้งค่าส่งด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะต้องเก็บไว้รอกล่อง GPS นะครับ เนี่ยครับเวลาเราซื้อวิทยุมานะครับ เนี่ย อันนี้คือวิทยุ Radio Link นะครับ อันนี้คือวิทยุ Radio Link ส่วนตัวนี้ก็คือ Receive เนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ของวิทยุนะครับ มันไม่ได้มีหน้าที่ควบคุม servo ทั้ง 4 ตัว มันเป็นตัวรับสัญญาณจากรีโมทนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณไปยังที่กล่อง gyro เพื่อทำงานควบคู่กันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีตัวนี้นะครับ แล้วเราไม่มีกล่อง gyro บินได้ไหมก็บินไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องแยกแยะด้วยนะครับว่า receive ก็คือ receive gyro ก็คือ gyro นะครับ ก็พอที่จะเข้าใจบ้างแล้วเนาะ แล้วก็ในส่วนของฮอลำนี้นะครับ เนี่ยครับ servo จะมีทั้งหมด 4 ตัวเดี๋ยวมาดูนะครับ servo จะมีทั้งหมด 4 ตัว อย่าง Forza เนี่ยนะครับ ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับ 4 ตัวมีตัวไหนบ้าง ก็จะมียก pitch ยก pitch ก็คือตัวนี้นะครับ 3 ตัว ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่ง เป็น 3 นะครับ และตัวที่ 4 ก็คือตัวนี้นะครับ อยู่ข้างใต้ servo ตัวที่ 4 เนี่ย มันจะเป็นตัวกันหางนะครับ ตัวกันหางก็หมายความว่ามันจะควบคุม pitch ใบหางนะครับ ให้หางเนี่ยมันไม่หมุนนะครับ มันจะประคองให้หางเนี่ยคือมันอยู่ในแนวที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้น servo ตัวนี้มันต้องใช้กำลังค่อนข้างที่จะสูง เพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้ประมาณตัวใหญ่ แต่ ครับก็คือ servo กันหางเนี่ยมันก็จะต้องใช้แรงที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในการที่มันจะ ดึงลวดคันชักตัวนี้แล้วให้ควบคุม pitch ใบหางด้วยนะครับ หลักการทำงานของเฮลิคอปเตอร์ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ส่วน servo ยก pitch 3ตัวเนี่ยก็จะรับคำสั่งมาจาก gyro นะครับ gyro ก็จะอยู่ตรงนี้ที่จะต้องแปะอยู่ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้คือยังไม่มี เราจะใช้ gyro เป็นอะไรก็ได้นะครับ เลือกใช้ได้เลยตามท้องตลาดก็จะมี Beast X เดี๋ยวตอนนี้ก็คือมี Beast X Plus V5 มี Mini K-Bar นะครับ K-Bar ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นใหม่ๆเลยของลูกค้า 380 ของ 380 เนี่ยก็คือตอนนี้รอในชุดอัพ 420 นะครับผมเลยยังทำอะไรไม่ได้นะฮะก็เลยจะต้องน่าจะเป็นประมาณวันพรุ่งนี้นะครับของมาเดี๋ยวบินเป็น hop เดินทางนะครับให้ลูกค้า ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยก็พิมพ์มาทางด้านล่างของคลิปนะครับอยากจะให้ผมรีวิวอะไรอยากรู้เกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็ถามกันเข้ามานะครับอันไหนที่ผมพอจะรู้ได้ก็จะมาตอบให้นะครับ แต่นี้ในส่วนของ Receive กับ Gyro เนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะหายสงสัยไปบ้างแล้วนะครับ ก็สำหรับ ในวันนี้นะครับนี่ครับลำนี้ก็จะอัปเกรดชุดไฟนะครับ วิทยุ T6J นะครับตัวนี้ ลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวชุดไฟกำลังมา แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เปลี่ยนวิทยุนะครับ วิทยุตัวนี้ ผมเปลี่ยนเป็น FlySky i6X นะครับ แล้วก็สายพานขาดก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนสายพานให้นะครับแล้วก็เซตบินนุ่มๆนิ่มๆนะฮะชุดไฟอันนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่นะครับ ชุดไฟก็ speed ก็พอได้อยู่ 40 แอมป์ก็บิน hop เดินทางก็พอได้อยู่นะครับ ยกพีกันหางก็โอเคอยู่นะครับอันนี้ไม่ต้องทำอะไรเปลี่ยนสายพานแล้วก็เซตบิน แต่ลำนี้ก็มีบูมคด เบสหักนะครับเดี๋ยวต้องมาเปลี่ยน นะครับสำหรับลำนี้ แล้วก็มี Schweitzer นะครับ Schweitzer ก็อยู่ในกล่องอันนี้ยังไม่ได้แกะออกมาเพราะว่ารอ วิทยุมาก็จะลุยละติดเป็นกล่อง mini K-bar นะครับกล่อง K-bar ก็มีรออยู่แล้วนะครับสั่งมาเรียบร้อยแล้ว โอเควันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า งาน ทุกตอนนี้คือมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของการตอบคำถามให้เพื่อนๆนะครับในเกี่ยวกับในเรื่องของ Receive กับกล่อง gyro นะครับ ครับก็ตอบคำถามกับเพื่อนๆไปแล้วนะครับกับในเรื่องของการทำงานของ Receive แล้วก็กล่อง gyro นะครับ กล่องทำไมเขาถึงเรียกว่า gyro Gyro เนี่ย เมื่อก่อนที่เป็นฮอ flybar นะครับ ก็จะใช้เป็น gyro แค่กันหางเท่านั้นนะครับ gyro จะทำหน้าที่กันแค่หางอย่างเดียว จะมี servo เอาไว้แบบว่าคอยควบคุม pitch ใบหางนะครับ ให้มันกันให้หางมันอยู่กับที่นะครับ แล้วก็ส่วน servo 3ตัวเนี่ยก็คือก็เป็น bi-bar นะครับ เป็น bi-paddle ที่ควบคุม ให้ฮอมันทรงตัวได้ในอากาศนะครับ เพราะฉะนั้น servo 3ตัวหน้าเนี่ยก็ไม่ต้องมี gyro ควบคุมนะครับ ควบคุมแค่หางอย่างเดียว อันนั้นคือลักษณะของฮอ flybar แต่ว่าฮอ flybar เนี่ย ในสมัยเนี้ยก็คือก็ค่อนข้างที่จะน้อยลงแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีใครเล่นแล้ว เพราะว่า ในส่วนของ gyro เนี่ยก็หาซื้อยากแล้ว แล้วก็อะไหล่ก็หายากนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็จะมาเล่นเป็นแบบ DFC กันหมดนะครับ DFC ก็หมายความว่าเป็น head แบบนี้นะครับ เป็นแบบสั้นๆนะครับ ซึ่งจะมี ขา link grip blade นะครับ ต่อกับ swash plate เลยนะครับ swash plate ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวในคราวต่อๆไปอะถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็ถามดีกว่า เดี๋ยวผมพูดไปมันก็จะออกทะเลไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> นะฮะ ก็สำหรับในวันนี้ ผมก็ ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ อย่าลืมยังไงก็ฝากกด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะ 5,000 แล้วนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อยู่ตรงนี้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูไปตลอดนะครับ เกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์ หรือว่าไม่จะเป็นเครื่องบินปีกนะครับ แต่เครื่องบินปีกเนี่ยก็คือผมก็เล่นอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับเล่นบินแบบเพลินๆแบบว่า relax นะครับ แบบคลายเครียดหลังเลิกงานอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ ไปเล่น เอาเป็นเอาตายเลย <laughs> สิ่งนี้ ก็จะมีแค่ฮอนะฮะที่บิน 3D มั่งอะไรมั่งนะครับ ก็ อาทิตย์หนึ่งบินครั้งหนึ่งสองครั้งก็เริ่มลดบินลดน้อยลงแล้วนะครับ โอเค งั้นสำหรับในวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ